ข้าอนุญาตให้เธอไปแล้วหรือ
คุณดู ขอโทษค่ะ ฉันไม่แต่งงานกับคุณ
หลายปีมาแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่มีผู้หญิงกล้าปฏิเสธข้าตรงๆ แน่นอน ข้าไม่ใช่คนชอบคนที่ชอบบังคับคนอื่น ถ้าไม่ต้องการแต่งงานก็ไม่ต้องแต่งงานสิ แต่ข้าเพิ่งให้เงินสิบล้านบาทกับครอบครัวคุณ คุณก็ควรชดใช้หน่อยแล้วกัน
ท่านดู ต้องการให้ข้าทำอะไร
เอาเหล้ามา ดื่มเหล้านี้ให้หมด ข้าจะปล่อยตัวคุณไป
ท่านดู ขอโทษค่ะ ฉันดื่มเหล้าไม่เป็น
ท่านดูคือว่าเด็กคนนี้ตั้งแต่เด็กก็แพ้แอลกอฮอล์ไม่เช่นนั้นเหล้าเหล่านี้ให้ข้าแทนเธอดีกว่า
แกจะดื่มแทนเธอ ข้าให้แกพูดแล้วหรือ ดื่มหรือไม่ ไม่ดื่มใช่ไหม
ท่านดู
ดื่ม หรือจะไม่ดื่ม ฉันดื่ม ข้าพูดไปแล้ว ถ้าวันนี้เธอไม่ดื่มเหล้านี้ ก็อย่าหวังจะออกจากห้องเลี้ยงเรา
ท่านดูนั่นคือเด็กคนนี้เธอเธอดื่มเหล้าจริงๆไม่ได้อย่าไปกดดันเด็กเลย
หุบปากซะ ท่านดูจะทำอะไรก็เรื่องของท่าน อย่าลืมว่าข้างนอกแกยังมีหนี้สามล้านบาท ถ้าไม่มีสินสอดสิบล้านจากท่านดู เราทุกคนคงพังแน่
ไอสัตว์พวกนี้ กล้ารังแกลูกฉันได้ ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกแน่ ไอสัตว์พวกนี้ กล้ารังแกลูกฉันได้ ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกแน่
ฉันให้โอกาสคุณไปครั้งหนึ่งแล้ว คุณไม่รักษาโอกาส อย่ามาโทษฉันล่ะ พวกคุณสองคน จัดการเธอให้ เปลือยกายออก
ตามคำสั่งท่านดู
ถอยไป ได้ยินว่าเธอยังบริสุทธิ์ เหมาะเจาะที่จะใช้โอกาสนี้ตรวจสอบความบริสุทธิ์ ข้าจะดูให้รู้ว่าสิบล้านนี้คุ้มค่าหรือไม่ จับเธอให้แน่นๆ
อย่าแตะตัวฉัน
พวกชนชั้นต่ำอย่างพวกเธอน่ะ ชอบทำตัวสูงส่ง แต่ไม่เป็นไร ข้ามีวิธีมากมาย จัดการนิสัยแย่ๆของเธอ ถอดเสื้อผ้าเธอออกให้หมด ไม่เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว สู้ดีนี่นา ฉีกต่อสิ
ท่านดู ท่านดู ไม่ว่าจะยังไงเธอก็คือภรรยาที่แต่งงานถูกต้อง คุณทำแบบนี้กับเธอ ไม่เหมาะสมนักนะ
เมื่อไหร่ข้าบอกว่าจะแต่งงานกับเธอ พวกชั้นต่ำแบบพวกเธอ ลูกสาวที่เกิดมา สมควรจะเหยียบประตูตระกูลโตเราหรือ
คุณโต ไม่ใช่จัดพิธีมั่นแล้วเหรอ
ค่าสินสอด เงินพวกนี้ ก็เงินขายลูกสาวไง ถือเงินไว้ รีบไสหัวไปเลย ไม่ฉะนั้น ฉันจะฆ่าแก
บ้าไปแล้วเหรอ ไม่เห็นหรือท่านโตโมโล
ซินอี้ก็ลูกสาวฉันนี่
ลูกสาวสำคัญตรงไหน ลูกสาวแต่งออกไป เหมือนน้ำที่หกแล้วรถอีกอย่าง แค่ไปนอนกับคุณโตคืนเดียว จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
ฉันทนมองไม่ไหว ให้ใครมาทรมานซินอี้
เฉินเจิ้งหมิง ถ้าวันนี้แกกล้าไป ฉันจะทำลายลูกชายในท้อง ถามแกสักข้อ จะเอาลูกสาวหรือลูกชายในท้อง
เอาลูกชาย เจิ้งหมิง ฟังแม่นะ ห้ามไป
ทนไม่ไหวแล้ว
รีบลากนางไปห้องฉัน ให้ฉันได้ระบายหน่อย เสร็จฉันแล้วจะให้พวกแกได้เย็ดบ้าง
ขอบคุณท่านโต
ปล่อยนาง
แม่ แม่
แม่อยู่นี่แล้ว ไม่มีใครกล้าทำร้ายลูก
แม่ ซินอี้คิดถึงแม่มาก
แกเป็นใคร กล้ามาขวางความสุขข้า
ฉันแม่ของซินอี
เธอแม่นาง แล้ว แล้วนางนั่นเป็นใคร
ผู้หญิงฉลาดแกมโกง กลับมาทำไม แกกล้าตีฉัน
ตีแกโดยเฉพาะ อีกอย่าง เมื่อกี้เธอนี่ที่ตีหน้าลูกฉันใช่ไหม
ฉัน
พอได้แล้ว แกจะจบสักทีไหม
ยังไม่จบ ปากไม่สะอาด สมควรโดนตี ใช้ลูกฉันเป็นเบี้ย สมควรตีหนัก
เธอออกจากบ้านนี้แล้ว ตอนนี้ตงชิงทำอะไร เธอไม่มีสิทธิ์มาสั่ง
ฉันออกจากบ้านมาแล้วจริง แต่ซินอี้คือเนื้อในใจฉัน แกไม่สงสารฉันสงสาร อีกอย่าง แกเห็นหญิงนี่ขายซินอี้ให้ตระกูลโต ทำไมไม่ห้าม แกไม่คู่ควรเป็นพ่อ ตอนฉันไปต่างประเทศ แกสัญญาอะไรฉันไว้ แกสาบานกับฉันจะดูแลซินอี้ดีๆ ฉันจึงยอมทิ้งนางไว้ นี่คือการดูแลของเหรอ
ฉันก็ไม่อยากแบบนี้ ไม่มีทางเลือกแล้ว
ยังไง แกยังจะมาเสียใจ ลืมตาให้กว้างดู ลูกสาวแกโดนสัตว์พวกนี้กลั่นแกล้งจนแทบตาย
ซินอี้
พ่อขอโทษลูก แต่พ่อต้องการเงินก้อนนี้จริงๆ
ไม่ต้องขอโทษหรอก เจ้าตัวเล็กนี่ มันก็เป็นแค่ของเสียเปล่า ตลอดหลายปีมานี้กินบ้านเราอยู่บ้านเรา แลกตัวมันเป็นเงินจะเสียอะไร
ในสายตาคุณ หลานสาวมีไว้ก็แค่แลกเงินใช่ไหม
ถูกต้อง เมื่อก่อนเธอทำไรไม่เป็นงาน คลอดลูกสามปีได้แต่ของเสียเปล่านี่มา กลับกัน ตงชิง มาอยู่กับเราไม่ถึงครึ่งปี ก็ท้องแล้ว ลูกหลานตระกูลเฉินทำให้ฉันมีโอกาสได้อุ้มหลานชาย
เพราะงั้น เธอก็แค่ยืนดูผู้หญิงคนนี้ขายลูกสาวฉัน
อะไรลูกสาวเธอ อย่าลืม ศาลสมัยก่อนตัดสินให้ตกเป็นของครอบครัวเรา เธอไม่สิทธิ์มาเกี่ยวเรื่องครอบครัวเรา รีบไสหัวไป
แก่แล้วไม่รักษาศักดิ์ศรี ผิดถูกไม่แยกแยะ ตอนนั้นฉันเสียดายไม่ได้พาซินอี้ไปด้วย
เธอนะ ลูกชาย แม่ถูกแกล้งแล้ว จะดูแลไหม
แม่ แม่พูดน้อยลงหน่อย
พอได้แล้ว อย่าพูดจาเพ้อเจ้อ เรื่องสโมมของครอบครัวเธอ หูฉันได้ยินจนหูแทบฟอ ส่วนเธอ ฉันไม่สนว่าเธอกับหลอดเกี่ยวข้องกันยังไง แต่ตอนนี้หลอดเป็นคนของฉันแล้ว ถอยไปซะ
ซินอี้คือลูกฉัน ใครก็ตามที่แกล้งหล่อน ฉันจะไม่ยอม
ไม่ยอมหรอ เธอเป็นใคร กล้าพูดกับผมแบบนี้
ตัวตนของฉัน เธอไม่คู่ควรจะรู้
ฉันไม่คู่ควรรู้ จี ดี พี ของหนานเจียงทั้งหมดต้องพึ่งตระกูลตู้ของเรา เธอกล้าพูดว่าฉันไม่คู่ควรรู้ตัวตนเธอ
เธอแค่ใช้กรอบกำบัง สถานะตู้จิ่งเทียนมาอวดอำนาจที่นี่ ถ้าไม่มีสถานะนั้น เธอกับขยะในถังต่างกันตรงไหน
พอแล้วเพ่หลาน เธอรู้ตัวไหมว่าพูดอะไรอยู่
นี่เจ้าตัวแสบ กล้าดูถูกท่านตู้
หุบปาก ฉันให้เธอพูดหรือเปล่า
บ้าตัวดี ถ้าเธอยังกล้าตีลูกสะใภ้อีกสักที
ไม่อยากโดนตีก็หุบปาก
เธอนี่
มาทะเลาะกันต่อหน้าผม ให้เกียรติมากไปเหรอ
ปกติฉันไม่ชอบทำร้ายคน ไม่ใช่ตีไม่เป็ด เพื่อลูกสาวฉัน ฉันทำได้ทุกอย่าง
ดีแซ่บมาก นิสัยแม่ลูกคู่นี้ผมชอบทั้งคู่ เมื่อเธอเห็นใจลูกนัก งั้นแบบนี้ เธอมาแทนหลอด มาดูแลผมให้ดีๆสักทีไหม
ไม่ อย่าแกล้งแม่หนู
สัตว์ร้าย
ถูกแล้ว ฉันคือสัตว์ร้าย เดี๋ยว ฉันจะให้เธอรู้ซะบนเตียงว่าฉันร้ายแค่ไหน คนมาหน่อย
ปล่อยแม่ฉัน
เอาผู้หญิงคนนี้พาไปโรงแรมด้วย
ปล่อยฉัน
หยุดนะ กล้าแต่คุณสพวกแกอยากตาย ปล่อยมือ ไม่งั้นทุกคนต้องตาย
แล้วใครล่ะ
Xingyi Group Shin Qiushi.
ประธานสาขาแน่นจังของซิงไอไอกรุ๊ป
Shen Qiushi.
เพอรินรู้ได้ยังไง เจ้านายใหญ่เช่นนี้
ฉันคิดว่าเป็นใคร นายเสิร์ชผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนรักของคุณ
ปิดปากหมาของคุณ กล้าที่จะดูถูกประธานสู้ของเรา พ่อเธอมาช่วยเธอไม่ได้
น่าสนใจ คุณคงไม่คิดว่าคุณเป็นอะไร ประธานเขตของซิงไอกรุ๊ปสามารถอยู่ต่อหน้าเบนเบเกรงใจ
กำลังของฉันคนเดียว มันไม่ดีเท่าครอบครัวดูของคุณ แต่มิสเตอร์ซูของเราแตกต่างกัน ถ้าคุณทำให้นายซูโกรธ ทั้งตระกูลดู มันจบแล้ว
ไร้สาระ ครอบครัวดูของเราอยู่ในหนานเจียง ครองสิบปี ยังไม่มีใครเป็นฉันยุคมีอะ ไม่กล้ารุกราน
ฉันรู้จักครอบครัวของคุณทรงพลัง แต่ถ้าฉันบอกคุณ ยืนอยู่ตรงหน้าคุณเป็นกลุ่มซิงใหญ่ของเรา ประธานคุณซูเพแลน
คุณพูดอะไร เธอคือประธานกลุ่มซิงใหญ่
ใช่แล้ว พ่อของคุณระหว่างทาง ผมแนะนำให้คุณหยุดเดี๋ยวนี้ ไม่งั้น ไม่มีใครช่วยเธอได้
หยุดมือ ทำสิ่งต่างๆน้อยลง ไม่เคยมองย้อนกลับไป นามสกุลเชอย่าใช้อะไร ตัวตนที่ยุ่งเหยิงมาขู่ฉัน แม้ว่าเธอจะเป็นแล้วประธานล่ะ ฉันยังเอาผิวของเธอ เอาไป
ฉันเห็นใครกล้า
ไร้ยังอาย ฆ่าเขาให้ตาย ทำให้คุณหญิง ฉันทำให้คุณหญิง
เซียวเซิน ยุคเมีย คุณกำลังมองหาความตาย
เสียงดัง พาพวกเขาแม่และลูกสาว เอาไปจากฉัน
ประธานหอการค้าหนานเจียงนายดูจิงเทียนมาถึง
พ่อ พ่อ คุณไม่ได้ไปเยี่ยมคนนั้น คุณเป็นคนใหญ่คนโตหรือเปล่า พ่อ ทำไมคุณถึงตีฉัน
ข้าอยากจะฆ่าเจ้า คุณแทงทะลุฟ้า รู้ไหม
ฉัน
ดูจริงๆหอการค้าเนนจอง ฉันได้พบกับประธานซูฉันได้พบกับประธานซู
สถานการณ์อะไร ประธานดูคุณจะคารวะเพอรินได้อย่างไร
เกิดอะไรขึ้น
อะไร อะไรนะ เธอพูดจริงหรือเปล่า
แม่ คุณจริงๆ ประธานกลุ่มซิงอี
ซิงยี่ แม่เริ่มต้นธุรกิจในต่างประเทศมากว่าสิบสร้างซิงไอกรุ๊ปกลับบ้านครั้งนี้ ฉันแค่อยากให้คุณอยู่ในโลกนี้ ลูกสาวที่มีความสุขที่สุด แต่แม่ไม่ได้คาดหวัง คุณถูกคนเหล่านี้ กลั่นแกล้ง
แม่ เจอกันใหม่นะ ซินยี่มีความสุขมากแล้ว
คุณยืนดู ดูแม่ ฉันจะสอนคุณได้อย่างไร ดูจิงเทียน นี่คือลูกชายที่ดีที่คุณสอน
ประธานกรรมการ ฉันเป็นครูที่ไม่มีทาง ปล่อยให้ความน่ารักตัวน้อยนี้ก่อให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ ฉันเต็มใจที่จะทำเพื่อสุนัขรับโทษ
คุณจะถูกลงโทษให้เขาใช่ไหม ดีจัง เรามาพูดถึงอาการบาดเจ็บที่ศีรษะของเสี่ยวเซินคุณจะทำอย่างไร
นี่ นี่ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ดูจิงเทียน
นี่คือสิ่งที่ลูกชายคุณทำ เขาอาศัยอำนาจของตระกูลดูของคุณ ไม่มีใครกล้ายั่วโมโห โดยธรรมชาติแล้วเราไม่ได้รับสตาร์ยีกรุ๊ปใส่ไว้ในตา ผมเจ็บที่หัว นั่นคือคำตอบที่เขาให้ฉัน
น่ารัก คุณทำอะไรอยู่ข้างหลังฉัน
ผมเจ็บที่หัว คุณสามารถไม่พูดถึงได้ในขณะนี้ แต่ลูกชายคุณ เปิดเผยที่นี่ทำให้ผู้หญิงคนโตของเราอับอาย และประธานของเรา คุณพูด วิธีคำนวณบัญชีนี้
นี่
สี่ อาละวาด คุณเป็นพ่อ เป็นผู้ร้าย
ประธานฉันมีความผิด ฉันมีความผิด
เขาดูถูกฉัน แต่เขาไม่ควรรังแกหัวของลูกสาวฉัน ผู้หญิงอ่อนแอสำหรับแม่ ฉันจะไม่ยอมให้ลูกสาวฉันได้รับบาดเจ็บใดๆ ใครกล้ารังแกลูกสาวฉัน ฉันจะสู้กับใครสักคน
น่ารัก คุกเข่าให้ประธาน ขอโทษ และยอมรับความผิดพลาดของคุณ
ประธานกรรมการ ฉันผิดคุณยกโทษให้ฉัน
ยกโทษให้คุณ ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำในวันนี้ ฉันฆ่านายไม่ได้ เสี่ยวเซิน แจ้งลงไป ใช้ผู้ติดต่อทั้งหมดของซิงไอกรุ๊ป บล็อกตระกูลดู
ใช่
มันจบแล้ว
มันจบแล้ว
ซินยี่ ซินยี่เป็นครอบครัวของเรา คุณห้ามเอาไป
ฉันเป็นแม่ของซินยี่ นอกจากนี้ ฉันได้ปล่อยให้ทีมทนายความของซิงไอกรุ๊ปฟ้องนาย รับการดูแลของซินยี่กลับคืนมา
แล้วการฟ้องร้องล่ะ ศาล เธอจะถูกตัดสินให้ครอบครัวเรา
งั้นลองดูสิ นอกจากนี้สิ่งที่ครอบครัวของคุณทำในครั้งนี้ทำร้ายซินยี่ ซินยี่ใจดีไม่พูดอะไร แต่ฉันเป็นแม่ ฉันจะไม่ปล่อยคุณไป
คุณต้องการทำอะไร
ฉันจะให้คุณนั่งอยู่ใต้คุก
ประธานกรรมการ ผู้นำด้านอสังหาริมทรัพย์หลายคนในแนนจง อยู่ในห้องประชุมแล้ว รอคุณมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
ให้พวกเขารอก่อน วันนี้ ฉันอยากอยู่กับซินยี่
แม่ คุณไปประชุมก่อนนะ เวลากับฉัน เพิ่มเติมคือ
ฉันไม่ต้องการแม่ของฉันจริงๆ
ไม่หรอก
แม่ไปประชุมก่อน ฉันจะพบคุณเมื่อฉันกลับมาจากการประชุม เสี่ยวเซิน สิ่งที่ฉันพูด จัดให้ซินยี่
ใช่
ลุงเซินเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวคุณจะรู้ นางสาว คุณไปที่สำนักงานของฉันก่อน พักสมอง ฉันจะไปหาบุคลากร
ดีจัง
เสี่ยวเพ่ยหลานได้วางแผนที่จะใส่กลุ่มซิงไอไอส่งให้ลูกสาวเธอ แผนของเราต้องล่วงหน้า
เฉินซินยี่ ทำไมคุณถึงมาที่นี่
ผู้กำกับส่งคือมิสเตอร์เซิร์
ฉันถามคุณ ใครอนุญาตให้คุณเข้าสำนักงานของมิสเตอร์เชน
คุณเชนเป็นคนขอให้ฉันรอเขาที่นี่
คุณถูกไล่ออกฝึกงาน คุณบอกว่าคุณรู้จักประธานเซิน คุณคิดว่าฉันเป็นคนโง่
ฉันไม่ได้โกหกคุณนายเซินจริงๆ
ฉันไม่อยากฟังคุณ รปภ
ผู้กำกับส่งสั่งอะไร
พาเธอออกไปจากที่นี่
ใช่
ทุกคนดู นักศึกษาฝึกงานคนนี้ถูกไล่ออก ยังมีหน้ามาที่บริษัทบอกว่าเธอรู้จักมิสเตอร์เซิร์น
มันไร้สาระ ถ้าเธอรู้จักมิสเตอร์เซิน ฉันยังรู้จักเราและประธานละ
อย่าพูดนะ ครั้งสุดท้ายของฉันแค่เห็นเธอเลียหน้า หันหน้าไปทางประธานโปสเตอร์เรียกแม่ คนที่ตะโกนเรียกว่าหนึ่งเสียดแทงหัวใจ แล้วคุณต้องชอบมาก จำคำพูดของแม่ ฉันจะเป็นแม่ของคุณ มาโทรหาแม่สองครั้ง งั้นให้ฉันฟัง
ไม่ ไม่ใช่อย่างที่คุณพูด
เฉินซินยี่ คุณยังอยากโกหกใช่ไหม
ฉันไม่ได้โกหก คุณเชนปล่อยฉันไปจริงๆ รออยู่ในสำนักงาน
แล้วคุณจะพูดถึงเรื่องนี้ คุณเป็นนักศึกษาฝึกงาน ทำไมคุณถึงรู้จักประธานเซิน
นั่นเป็นเพราะ ถ้าฉันบอกความจริง พวกเขาจะเป็นเบื้องหลังสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับแม่ ฉันไม่สามารถมีอิทธิพลงานของแม่
เพราะอะไร คุณพูด
ฉันไม่สามารถพูดได้
อย่าบอกนะว่าใช่ คุณสองคนจับเธอไว้
คุณจะทำอะไร
คุณพูดหรือไม่พูด โอเค มา เอาถังขยะมา
หยุดเถอะ คุณมาทำอะไรที่นี่
คุณเชนอยู่ที่นี่ นี่มีขโมย ซอเสียด ขโมยของในออฟฟิศ ฉันจับได้ กำลังจะส่งให้คุณ
คุณพูดอะไร โจรอยู่ไหน
นี่คือเธอ เธอ เดิมเป็นของบริษัท นักศึกษาฝึกงาน ต้องเป็นรองประธานลูก หลังจากถูกไล่ออก มีผีเข้ามาขโมยของ
เรื่องไร้สาระ
นายเซิน
ฉันไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระ
เธออยู่ในสำนักงานของคุณ ขโมยของ ฉันแค่ให้คุณ เมื่อส่งไฟล์ ฉันค้นพบมัน และเธอบอกว่าคุณปล่อยให้เธอเป็น สำนักงานกำลังรอ
ก็คือคนแบบนี้ชอบโกหก
เหมือนเธอ นักศึกษาฝึกงานที่ถูกไล่ออก ฉันจะรู้จักคุณเชนได้อย่างไร
เธอพูดถูก ฉันให้เธออยู่ในออฟฟิศ
นายเซิน คุณไม่ได้ล้อเล่นนะ
คุณเป็นอะไร ผมต้องล้อเล่นกับคุณไหม คุณสองคนออกไป คุณเฉินคุณโอเคไหม ฉันจะช่วยคุณ นางสาว คุณจะทำยังไง สิ่งที่ไม่มีตา
นางสาวเฉินเฉิน ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันคิดว่า
คิดว่าฉันเป็นขโมย ใช่ไหม ฉันรู้ ผมเคยเป็นนักศึกษาฝึกงาน ยังถูกไล่ออกจากบริษัท คุณทุกคนดูถูกฉัน แต่ฉันก็มีศักดิ์ศรี นอกจากนี้ยังมีบรรทัดล่าง ฉันเช่นเซนีไม่เคยทำขโมยของแบบนั้น
คุณกำลังทำอะไรอยู่ ยังไม่ขอโทษคุณผู้หญิง
คุณเฉินเฉินขอโทษ
ลืมไปซะ นายเซิน พวกเขายังเพื่อความปลอดภัยของบริษัท อย่าโทษพวกเขา
โอเค คิดถึงเรานางสาวเฉินใจดี ฉันไม่สนใจคุณหรอก แต่แจ้งให้เราทราบในครั้งต่อไป คุณดูหมิ่นคุณเฉิน ฉันปล่อยให้คุณกินไม่ได้เดินไปรอบๆ นางสาวเฉิน โปรดมากับฉันที่สำนักงาน นางสาวคุณไม่เป็นไรนะ
ฉันไม่เป็นไร
ฉันเห็นพวกเขาเมื่อกี้แล้วรังแกคุณ คุณยัง
ฉันไม่ได้อธิบายให้ชัดเจน อย่าโทษพวกเขาเลย
นางสาว คุณใจดี มันเป็นสิ่งที่ดีและไม่ดี แต่หลังจากนั้นประธานส่งบริษัทให้คุณ เธอคงไม่มั่นใจหรอก
คุณพูดอะไร แม่ของฉันจะส่งบริษัทให้ฉัน
ขอโทษนะ ฉันพูดมากเกิน เรื่องนี้ หรือรอประธานกรรมการ ฉันจะบอกคุณเอง ใช่แล้ว พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของคุณ ประธานบอกฉันภารกิจพิเศษ
ภารกิจอะไร
นี่คือการ์ดอวยพรวันเกิด คุณสามารถใส่ของคุณ คำอวยพรวันเกิดเขียนบนการ์ดงานเลี้ยงวันเกิดในวันพรุ่งนี้จะจัดขึ้นที่ลองไฮแมเนอร์ ประธานได้รับเชิญดาราธุรกิจมากมาย ฉันกลัวว่าจะไม่มีเวลาส่งคุณ ไม่งั้นฉันจะไปรับคุณ
ไม่ต้องลุงเซิร์ฉันจะไปที่นั่นด้วยตัวเอง
แล้วคุณอยู่บนถนน ใส่ใจความปลอดภัย
อืมฉันรู้แล้ว
ลูกสาวของซูเพแลนพรุ่งนี้จะอยู่คนเดียวไปที่สถานที่จัดเลี้ยงนี่คือพวกคุณเวลาที่ดีที่สุดในการลงมือ
รู้ว่า ยังคิดถึงเด็กน้อยที่น่ารัก
อย่าพูดมากเกินไป นี้ ซินยี่เธอเป็นลูกสาวของฉัน
ลูกสาวเกิดอะไรขึ้น ยังไม่รวมกันซูเพแลนน่ารักพาคุณไปศาลเท่าเฉิน ฉันคิดว่าเราไม่สามารถนั่งนิ่งๆแบบนี้ได้
คุณจะทำอะไรอีก
คุณ
คุณบ้าไปแล้ว
ไม่มีทาง เธอไม่ให้เรารอด อีกอย่าง คุณต้องทำเพื่อฉันเด็กในท้อง ลองคิดดู
อืม
แปลก ทำไมโทรศัพท์ถึงผ่านไม่ได้
ประธานกรรมการ คุณผู้หญิงยังไม่มาเหรอ ผู้ถือหุ้นอยู่ในห้องประชุมรออยู่ คุณพูดอะไร หญิงสาวถูกลักพาตัวไป
อะไรนะ
คุณพูดว่าเฉินขี้เหล็กน่ารักขนาดนั้น ฉันเดาว่าฉันยังไม่รู้เด็กในท้องของคุณเป็นของฉันใช่ไหม
แน่นอน ไม่ใช่แค่เด็กในท้อง แม้ว่าเขาจะอยู่ข้างนอกเป็นหนี้สามล้าน ฉันวางแผนไว้ด้วย
คุณพูดอะไร พ่อของฉันประสบอุบัติเหตุที่ไซต์ก่อสร้าง คุณเป็นคนทำ
ใช่แล้ว ฉันเอง แต่ใช่ เขาไม่เคยคิดเลยในชีวิต ฉันทำเอง
พ่อของฉันดีกับคุณมาก ทำไมคุณถึงทำกับเขาแบบนี้
นั่นเป็นเพราะคนอื่นโง่ โกหกจัง
คุณมากเกินไป คุณคู่ควรกับพ่อฉันไหม
คุณควรพิจารณาก่อน คุณเอง
คุณบอกว่าซูเพแลนจะมาไหม
แน่นอน ฉันได้ใส่ที่อยู่นี้ บอกเฉินขี้เหล็ก เขาจะนำมันไปด้วยแน่นอน ซูเพแลนพบที่นี่
คุณต้องปฏิบัติกับฉัน พ่อแม่ทำอะไร
คุณจะรู้ในภายหลัง
ฉันขอร้อง อย่าทำร้ายพ่อแม่ฉัน เกิดอะไรขึ้นกับฉัน
เป็นลูกสาวที่ดี ไม่น่าแปลกใจที่เฉินขี้เหล็กฉันรักคุณมาก แต่น่าเสียดาย หลังจากวันนี้ ทุกคนต้องตาย
พวกเขามาแล้ว